โอเคมา วันนี้นะผมจะมาแนะนำวิธีการ เอาน้ำออกจากถังหรือวิธีการเอาน้ำมันออกจากถังน้ำมันง่ายๆโดยที่แบบไม่ยากเลยหนึ่งที่ต้องมีเลย ขวดน้ำสองสายยาง ขวดน้ำให้เราทำมาเจาะรูข้างๆแบบนี้เนี่ยเจาะรูนิดเดียวเสร็จแล้วเราสอดสายยางลงไปลักษณะนี้ ปึ๊บเนี่ย ลักษณะนี้เสร็จแล้วเนี่ยลักษณะนี้เสร็จแล้วเราสุบเข้าไป ดูวิธีการใช้งานโคตรง่ายบีบทีเดียว นี่ ง่ายๆเห็นป่ะนี่ ก็ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับการเอาน้ำออกจากถังหรือใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับการเอาน้ำออกจากถังหรือว่าเอาน้ำมันออกจากใต้เบาะนะฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับนี่ดูนี่นี่ดูน้ำไทยนี่ เป็นไง ง่ายๆวันนี้ผมจะมา DIY กระจังหน้าพัดลมเก่านะเอาไว้ใส่ของได้มีประโยชน์นะสิ่งที่เราต้องมีหาท่อมา3ท่อนขนาดเท่าๆกันความสูงเราเลือกได้แต่ผมไม่แนะนำให้เอาสูงเกินไปกว่านี้นะเพราะว่าอะไรมันจะอ่อน
ใช่
นี่เสร็จแล้วบากแบบนี้ทั้ง3อันเลย นี่ทั้ง3 อัน
บักให้มันรับมุมกับตะแกรงพัดลม
ใช่ ใช่แล้วเสร็จแล้วเราเจาะปึ๊ด
ทีเดียวเท่านั้น
ดูเลย เจาะ เสร็จแล้วเราเจาะ ง่ายปะ
ง่าย
นี่โอซุกะสว่าน3ระบบใช้งานได้ดีมากตอนนี้
ไง ครอบคลุมจักรวาล
ใช่ ขั้นตอนต่อไปสิ่งที่เราต้องมีเลยครีมเอาไว้บิดเอาไว้ตัด2ลวดเนี่ยลวดจะต้องมีเอาไว้ร้อยเอาไว้รัดได้โอเค มา ดูเลยปึ๊บนี่ผมก็จะวางทาบลักษณะนี้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ย มันจะแน่นหรือเปล่าหรือมันจะหลุดมันจะอะไรหรือเปล่า ก็ แบบ นี่ครีมที่ผมบอกมีครีมเพราะว่าอะไร เอาไว้บิดไม่ใช่อะไรหรอก นี่ บิดให้อยู่เนี่ยลักษณะนี้ก็จะอยู่แล้วเห็นไหม
อ่า
เสร็จแล้วตัดออก
เก็บมุมให้เรียบร้อย
ใช่ ทำแบบนี้ทั้ง3มุม
อืม
หนึ่งก็พอเราได้เสร็จแล้วเราก็ได้ลักษณะนี้เห็นปะ
อ่า
เนี่ยเอาไปวางแก้ววางถ้วยวางชามได้กดนมกดน้ำได้หมดตัวนี้เนี่ยโดยมีน้ำไหมนะดู
อ่า
เป็นไงง่ายไหม
ใช่
เนี่ยใครคิดว่าทำที่วางของแบบนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้เรื่องนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ โอ้โหดูดิ โอ้โหโคตรง่าย หลังจากที่ผมทำคลิปนี้ไปเนี่ยชัยเข้ามาดู นี่ที่ห้อยกระดาษทิชชู่แบบนี้หลายคนจะบอกพี่แบบเนี้ยผมไม่ได้ใช้แล้วที่บ้านจะทำไงต่อถ้าแบบผมใช้แต่แบบเนี้ย ผมจะทำไงแบบให้มันแขวนได้ให้มันดึงได้แบบว่าเวลาน้ำสาดแล้วมันจะไม่เปียกไม่เปื้อนโอเคผมก็จะไปคิดวิธีมาให้แล้วสำหรับพี่ๆน้องๆที่ใช้กระดาษทิชชู่แบบนี้นะพวกคูมงคูมะอะไรต่างๆนะ ผมก็นี่เลยเนี่ยชัย ผมก็จะเจาะผนัง เจาะผนังยิงพุกเลยปุ๊บ ต่อไปผมก็ไปคิดว่าเอ๊ะจะทำไงดีจะเป็นขวดน้ำขวดใหญ่ก็ได้หรือจะเป็นท่อ PVC ขนาดใหญ่แบบนี้ก็ได้นะใช้งานง่ายๆบาดตรงนี้เพื่ออะไร เอาขนาดที่ใส่กับกระดาษทิชชู่ได้ลักษณะนี้ ปุ๊บจะได้อยู่ขนาดนี้เลยพอดีเป๊ะเลยเห็นปะนี่ทำไงต่อ ผมก็ได้ยึดพุกเรียบร้อย เนี่ย น็อตผมก็เตรียมน็อตเตรียมอะไรมาเรียบร้อยแล้วผมก็จะมาเจาะเลย เนี่ยผมก็จะเจาะแบบนี้ใช่ดูปุ๊บเสร็จแล้วผมก็เล็ง เนี่ย ปุ๊บ ยิงให้อยู่นะ ปุ๊บเนี่ยได้ลักษณะนี้แล้วเห็นไหมง่ายปะแล้วทำไงต่อไปกระดาษทิชชู่ใช้ดู ปุ๊บเราก็มาใส่แบบนี้ได้เลยเนี่ย ปั๊บอ้าวเวลาใช้ละพี่ดูดิดูดึง ดูดิดูดึงดิเนี่ยไม่เปียกไม่เปื้อนด้วยที่สำคัญนะแบบนี้พอแบบเฮ้ย มันหมดเราก็แค่ดึงออกแค่นั้นเองเอามาใส่ใหม่ได้หรือจะหาฝาปิดมาปิดสองฝั่งก็ได้ง่ายๆเลยดูดึงใช้ง่ายๆเลยเห็นไหมแค่นี้เองนี่ ใครคิดว่าที่เก็บทิชชู่แบบนี้มีประโยชน์นะสำหรับการ DIY นะฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับดูดิ โอ้โหดูดิ โอ้โหโคตรง่ายขอบคุณครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่ๆผู้หญิงเขาทนคันไปได้ยังไง หมายถึงคันหัวเนี่ย วันนี้ผมจะมีเทคนิคดีๆในการแบบว่าสำหรับคนที่เป็นคันหัวเป็นรังแค แล้วแบบว่า แบบเกาไปแล้วแบบว่าสะเก็ดมันขึ้นเลยขนาดผมเป็นผู้ชายนะแต่ผมตากแดดบ่อยผมก็ยังคันแบบผมยังเกา วันนี้มีเทคนิคดีๆเลยสมุนไพรพื้นบ้านเราเลยนี่ มะกรูด วิธีการใช้งานไม่ยากนะตัวนี้นะก็คือเอามะกรูดประมาณสัก2 ลูกถ้าเป็นผู้ชายก็ประมาณลูก2 ลูกก็คือแบบเอาให้มันทั่วหัวแล้วก็สระแล้วก็ล้างออกได้เลยแต่ถ้าเป็นผู้หญิง คั้นเลยก็ดีเอาไปคั้นนะแต่น้ำก็ดีนะแต่ถ้าเอาไปเปิดอย่างนี้ก็ดีนะผมว่านะเพราะว่าผมเห็นแม่ผมใช้อยู่ให้ผมบีบอย่างเงี้ยใส่หัวเขาเลยแล้วเขาก็สระนี่วิธีการใช้ก็ไม่ยากเนี่ยบีบลงไปเลย สำหรับคนที่คันหัวนะเนี่ยมันคือดูน้ำเลย แบบนี้เลย ใครจะใช้ไงไม่รู้นะผมใช้ตามแม่ผมนะ นี่ผมก็จะคันหัวเนี่ย วิธีนี้นะใครที่เป็นรังแค แบบดูดิแล้วมันจะแบบแสบเนี่ยแบบ มันจะรู้สึกดีมากอ่ะ เนี่ยแล้วก็เกาตรงบริเวณที่มันเป็นแผลเป็นรังแคที่เราคันหนังศีรษะเนี่ยบีบไปได้เลยนะ และที่สำคัญนะเมื่อเราใช้แบบนี้เสร็จแล้วอ่ะคือมันจะมีกลิ่นหอมมากหัวเราเนี่ย หอมไม่ใช่ หอมมะกรูดไหม เนี่ยเอาถือว่าใครมีมะกรูดเยอะๆก็ คั้น คั้นแช่ตู้เย็นไม่ได้เนี่ยผมก็ใช้ประมาณ3ลูกเกาแบบนี้ได้เลยสระ ได้เลยแล้วก็ล้างน้ำเปล่าออกนะไม่ต้องใช้แชมพูอะไรทั้งนั้นแต่ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ครีมนวดต่อก็ได้นะ เกาบริเวณที่คันให้หายเสร็จแล้วล้างออก หัวเราก็จะมีกลิ่นหอมของมะกรูดนะและทำแบบนี้ ติดต่อกัน 2-3 อาทิตย์นะไม่ว่าจะเป็นรังแคคันหนังศีรษะหรือว่าคนที่หัวไม่เหม็นนะ หายแน่นอน วิธีนี้ได้ผล 100% นะสำหรับคนที่เป็นรังแคใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะสำหรับการเอาลูกมะกรูดนะมาสระผมฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ ทำตะเกียงจากน้ำมันเก่า วันนี้นะผมจะมาแนะนำวิธีการทำตะเกียงฉุกเฉินนะเวลาบ้านเราไฟดับนะตอนนี้ฝนก็ตกแล้วผมรู้ว่าบางบ้านอาจจะไม่มีเทียนหรือว่าไม่มีไฟฉายแต่สิ่งที่ทำได้คือตะเกียงฉุกเฉินสิ่งที่ต้องมีเลยในบ้านแก้วใสๆหรือแก้วอะไรก็ได้1ใบ2ข้าวทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วอ่ะวิธีการทำ ใส่เข้าไป วับประมาณนี้ สิ่งที่ต้องมีอย่างที่3เลยน้ำมันดูเทน้ำมันไปเลย เนี่ยน้ำมันเก่านะ หรือจะน้ำมันใหม่ก็ได้ดูเทไปแบบนี้ ปึ๊บ นี่เมื่อเราเติมน้ำมันลงไปในข้าวเสร็จแล้วใช่ปะสิ่งที่ต้องมีคือนี่ กระดาษทิชชู่แล้วก็เศษไม้แบบนี้นะก็คือผมก็จะทำแบบเดิมเลย นี่เอามาม้วน ม้วนลักษณะนี้นี่ ไปดูนะ ม้วนเลย นี่ม้วน ลักษณะนี้ม้วนลักษณะนี้เสร็จแล้วมันจะยาวเกินใช่ปะเราก็ตัดออกปึ๊บให้พอดี เอาให้เป็นแกนกลางนะเสร็จแล้วนี่ใช่ปักลง ปักประมาณนี้เห็นไหมทิชชู่อ่ะก็จะดูด น้ำมันขึ้นไปไงเราก็จุดได้เลย ปึ๊บ ติดทั้งคืนวิธีนี้คือเวลาไฟดับ ยามฉุกเฉินใช้ได้นะค่อยดู วิธีนี้จะติดทั้งคืนเลยเมื่อแบบว่าเวลายามไฟดับนะ คือเราสามารถใช้ต่อเนื่องได้เลยไม่ว่า ไฟจะดับหรืออะไรก็แล้วแต่นะเราไม่ต้องไปแบบ วิ่งไปหาซื้อเทียนแล้วต่อไปนี้นะก็ ใครคิดว่าวิธีนี้มีประโยชน์นะ ทำตะเกียงจากน้ำมันเก่า ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับติดทั้งคืนแบบนี้ไม่มีดับ สำหรับบ้านใครนะครับที่มีพวกแกลลอนเก่าแกลลอนน้ำมันแกลลอนน้ำยาล้างจานหรือไม่จะเป็นแกลลอนน้ำยาซักผ้าอย่าไปทิ้งมีประโยชน์มากเอามา DIY ได้นะแล้วก็อย่างที่สองนี่เป็นขวดน้ำแดงขวดน้ำส้มที่เป็นของแฟนต้าเพราะว่าอะไรมันจะมีลักษณะแข็งนะ ตัดแบบนี้ลักษณะนี้เลยเสร็จแล้วนี่เห็นปากขวดไหม นี่ดูเลยปึ๊บเสร็จแล้วนี่เรามาสุบแบบนี้นี่มันจะพอดีเลย เราจะทำไงให้มันแน่นล่ะไฟแช็กลน เนี่ย ลนลักษณะนี้เนี่ย ลนเลย ลนให้อยู่นะ ลนเลยเนี่ย ลักษณะนี้คือจะอยู่จะแน่นจะแนบเลย เนี่ย จะได้ลักษณะนี้เลยเห็นปะ เนี่ยจะเป็นรูปแบบนี้เลยนี่ปึ๊บเทน้ำออกได้แบบนี้เลยเห็นปะ ปึ๊บเราก็เปิดฝาเนี่ยเปิดฝา ปึ๊บ ง่ายๆอ้าวแล้วเราจะเทยังไงอะ ในเมื่อฝาเราตันแนะนำให้เอาฝานี่ไปเจาะรูแบบนี้นะ ตรงกลางแล้วก็ข้างๆแบบนี้ลักษณะนี้เลย ทำไมผมถึงแนะนำวิธีนี้เพราะว่าเวลาเราเติมน้ำเราสามารถเติมตรงนี้ได้เลยดูเนี่ย ขยับมา เลยสายยางเราจะพอดีปุ๊บอย่างนี้เลยดูขยับมาเดินมาเดินมา เนี่ย เราจะเติมน้ำแบบนี้ได้ แบบนี้ ปึ๊บ หรือใครจะเอาน็อตสกรูมายิงหรือว่าเทปบันไทยรัดอะไรอีกชั้นหนึ่งก็ได้นะเสร็จแล้วเอาฝาปิด เนี่ย ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราไปดูวิธีการใช้งานกันไป นี่วิธีการใช้งานเนี่ยเราก็มาลดลักษณะนี้เลยเห็นไหมนี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงง่ายปะ เนี่ยง่ายๆเลยวิธีนี้สำหรับการทำบัวรดน้ำง่ายๆนะ แบบนี้เลยนี่ ง่ายๆดูดิ นี่ ไม่รั่วไม่ซึมด้วยนะที่สำคัญนะดูนี่เข้ามาดูใกล้ ทำแบบนี้นะเพราะมันจะล็อกเกลียวพอดีนี่ แบบนี้เลยใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับนี่ บัวรดน้ำง่ายๆ